วันนี้ต้องพามาดูวิธีทำโครงผนังเบานะครับ พอดีเตรียมสวนเพื่อเปิดอบรมที่สวนอยู่เนาะเราก็เลยทำฉากกั้นห้องน้ำเป็นโครงผนังเบา เรียกพ่อมาช่วยจากนครสวรรค์นะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับผมอุปกรณ์ที่ใช้หลักๆเนาะของตัวโครงผนังเบาเนี่ยมันจะเรียกเหล็กตัว C กับเหล็กตัว U ถ้าเรียกชื่อผิดไปขออภัยด้วยนะครับ เราทำกันเองอะเนาะไม่รู้ว่าไอ้ชื่อที่เป็นทางการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันเหล็กโครงผนังเบาตัว U เนี่ยจะใช้ยึดไปที่พื้นแล้วก็ตามขอบผนัง ส่วนตัว C เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงอ่ะคือลองนึกสภาพว่าเป็นตัว C แล้วมันจะมีแกนด้านในอ่ะเนาะใช้เป็นเขาเรียกลูกตั้ง เพื่อรับน้ำหนักก็จะเสริมความแข็งแรงได้ เหล็กตัว C เนี่ยเราก็จะใช้ยึดเป็นลูกตั้งอะเนาะยึดกับตัว U ด้านล่างห่างกัน สี่สิบ เซนเพื่อได้ระยะห่างพอดีกับสมาร์ทบอร์ด ขนาดทั้งหมดก็ สิบสี่ ตารางเมตรอะเนาะหมดไป สองพันสี่ร้อย บาท ไม่รวมค่าแรงนะครับ ก็เผื่อพี่ๆเอาไปเป็นไอเดียทำบ้านตัวเองก็เอาลงไปปรับใช้กันดูเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม